ฝันอยากเปิดร้านขายของใช้เด็กอ่อน ให้เราช่วยเปลี่ยนฝันให้เป็นจริง การเริ่มต้นธุรกิจร้านค้าปลีกสำหรับเด็กอ่อนไม่ใช่แค่ความรักแต่ต้องอาศัยการวางแผนที่รอบด้านตั้งแต่การเลือกสินค้า การจัดการร้านค้า ไปจนถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง เราได้เตรียมแผนธุรกิจสำหรับร้านขายอุปกรณ์สำหรับเด็กอ่อน ที่สมบูรณ์แบบมาให้คุณแล้วเพื่อเป็นคู่มือฉบับเริ่มต้นสำหรับผู้ประกอบการทุกคนที่อยากก้าวเข้าสู่ธุรกิจแห่งความสุขนี้ ในเอกสารฉบับนี้คุณจะได้พบกับ แนวทางการวิเคราะห์ตลาดและกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย กลยุทธ์การเลือกสินค้าและซัพพลายเออร์ที่น่าเชื่อถือ แผนการเงินเบื้องต้นสำหรับธุรกิจค้าปลีก แนวทางการทำการตลาดและสร้างแบรนด์ที่อบอุ่นและน่าเชื่อถือ ดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างฟรี พร้อมเริ่มต้นเส้นทางสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างมั่นใจ คลิกเพื่อดาวน์โหลดได้ที่ เพราะทุกการเริ่มต้นที่ดีควรมาพร้อมกับแผนที่สมบูรณ์แบบ